สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมตัวนี้เป็น เกียร์ฝากนะครับ เกียร์ฝากของรถ พวก 125 cc นะครับ 125 cc เพลาตัวนี้จะเป็น 20 มิลนะครับ ตัวรูจำปา 20 มิล นี่นะครับ รูจำปา 20 มิล จำปา 20 มิลนะครับ ก็ พวกนี้จะเป็นรูใหญ่จำปาใหญ่จำปา 20 มิลก็คือจำปาตัวนี้นะครับ ตัวหน้าตัวเนี้ยตัวที่ต่อไปทาง เพลากลางนะครับ ตัวนี้เพลากลางนะครับ ตัวนี้ด้านหน้า นี่นะครับ สิ่งที่จะให้ดูก็คือตำแหน่งนะครับ นี่ตำแหน่งรูนะครับรู นะครับ1 2 3 1 2 3แบบนี้นะครับ แล้วก็รูนี้กับรูนี้นะครับ1 2 1 2นะครับตำแหน่งที่จะยึดกับตัวรถนะครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็นรู 20 มิล ถ้าเป็นรู 17 มิลก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนั้นสำหรับรถ110 110นะครับ จะดูรู ความห่างของกลางรูนี้กับกลางรูนี้นะครับ อยู่ที่ 42.9 43 นั่นแหละครับ 43 มิลนะครับ 43 มิล 43 43 นะครับ รูล่างก็ 43 นะครับ ตัวนี้ 43 รูห่างสุดตัวนี้ จะอยู่ที่ ประมาณ 86 มิล นะครับ 86 อันนี้ 83 อันนี้ก็ 84 85 นะครับ มันเคลื่อนนิดหน่อยเราก็เจาะคว้านเอาได้นะครับ แล้วก็ ยาวตัด สั้นต่อนะครับ รูไม่ตรงเจาะใหม่นะครับ รูเบี้ยวปิดแล้วก็เจาะใหม่นะครับ ขออย่างเดียวอย่าไปยุ่งกับซีล อย่าไปยุ่งกับน็อตตัวถัง นะครับ อย่าเข้าไปในห้องเครื่องเท่านั้นเอง ยาวก็ตัดปาดเจียแต่งตัดต่อได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อย่าให้ น็อตเข้าไปด้านใน เขาเรียกอะไรอย่าเจาะรูเข้าไปในตัวห้องเครื่องนะครับ เจาะรูเข้าไปในนี้ไม่ได้นะครับ มันจะน้ำมันจะรั่วนะครับ <coughs> เจาะเข้าไปไม่ได้ น้ำมันจะรั่ว แล้วก็จะมี2แบบนะครับ คือแบบ2ทางกับ3ทาง ถ้าแบบ2ทางแบบนี้นะครับ เกียร์เขาจะ เดินหน้า กับถอยหลังครับ ไม่มีเกียร์ว่างนะครับ เดินหน้า ถอยหลัง นะครับ ไม่มีเกียร์ว่าง แต่ถ้าเป็นแบบ3ทางอันนี้จะมีเกียร์ว่างนะครับ เดินหน้านะครับอันนี้เดินหน้า เดินหน้า ว่าง ว่างก็คือตัวนี้ไม่หมุนถ้าว่างนะครับตัวนี้ไม่หมุน นี่ครับว่างไม่หมุน นี่ หมุนครับ ว่างไม่หมุนเดินหน้าหมุนนะครับ โอเคเอามาให้ดูนะครับ ให้ดูก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าเรา ต้องให้เห็นกันชัดๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ดูกันนะครับก็จะ สงสัยแล้วก็จะสอบถามนะครับตัวนี้ก็ถอดสเตอร์ ตัวเก่าออกเอาเครื่องชนเข้าไปเลยถอดสเตอร์นะครับ ถอดสเตอร์เอาเครื่องชน ถอดสเตอร์ แล้วก็เอาหัวเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็ดูตำแหน่งรูแล้วก็ขันยึดติดรถนะครับ มัน ยาวตัดสั้นต่อสูง ก็ปาดต่ำก็หนุนนะครับ เหมือนกันทั้งสองอันนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีมูเล่นะครับมีรุ่นมีมูเล่แล้วก็เปลี่ยนมูเล่เป็นสเตอร์ก็ได้นะครับ20 มิลเหมือนกันนะครับ ใช้พวกสเตอร์พวกแดดใส่ก็ได้นะครับสเตอร์20 มิลนะครับ เราก็มาให้ดูนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 2,000 ต้นๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 2,000 ปลายๆนะครับอันนี้ก็ 2,000 ต้นๆนะครับ ก็ท่านก็สามารถที่จะ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับในช่วงนี้นะครับเรายังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการคอมเมนต์หรือว่าต้องการที่จะ อยากให้เรารีวิวเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไก หรืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างหรือเข้าไปที่ LINE เรียนรู้ MC Robo ก็ได้นะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับของวิดีโอ YouTube นี้นะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ